สนับสนุนสินค้า MomKids วันนี้เราได้จัดทำเสื้อยืดส่งเสริมและกระตุ้นให้ลูกสนใจภาษาอังกฤษ หรือจะซื้อมอบเป็นของขวัญให้เด็ก ด้วยเสื้อยืดสกรีนรูปสัตว์พร้อมคำศัพท์อังกฤษในราคาตัวละ สองร้อยสามสิบเก้า บาท มีให้เลือกสี่สีสามแบบ กอไก่ ยีราฟ ช้าง พร้อมคำศัพท์อังกฤษ มีขนาดให้เลือกตามไซส์เด็ก สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ สองตัวฟรีค่าจัดส่ง และถ้าซื้อ สามตัวในราคา หกร้อยห้าสิบ บาท สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ ไอ ดี โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ หก สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า หรือสั่งซื้อทาง Facebook คลิก Mom Love Kid สั่งซื้อแล้วสามารถโอนเงินหรือจะให้เก็บเงินปลายทาง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้ลิงก์
คอควายออกไปไถนา
น้ำขึ้นให้รีบตัก
ฉันจะให้นายลองทายสุภาษิตนี้บ้างดีกว่า น้ำขึ้น จะต่อว่าไงอ่ะ
น้ำขึ้นก็หนีน้ำไง
อ้าวถูกซะเมื่อไหร่เล่า
อ้าว ถ้าไม่หนีน้ำก็ท่วมสิ ฉันกลัวน้ำท่วมนะ อ๋อ ฉันจำได้แล้ว น้ำขึ้นต้องต่อด้วยคำว่าให้รีบตัก น้ำขึ้นให้รีบตักนั่นเอง
แล้วนายรู้ความหมายไหม
ฉันขอตอบแทนให้เลยก็แล้วกันนะ น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึงมีโอกาสดีมาถึงก็ควรจะรีบทำ คนสมัยก่อนน่ะ เขาจะใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลอง เมื่อถึงเวลาน้ำขึ้นแล้วอ่ะ จึงต้องรีบตักน้ำเก็บไว้ใช้ จึงเป็นที่มาของคำว่า น้ำขึ้นให้รีบตักไง
พวกเราก็ถือว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก ต้องถามคำถามไปอีกหลายๆคำถามเลย พวกเราจะได้มีความรู้มากๆ จริงไหมคุณ
แน่นอนที่สุด